หยอก <laughs> เอาให้แม่ดู ให้แม่ดู <laughs> เบิ่งหัน เบิ่งหัน <laughs> ເອົາໃຫ້ແມ່ບໍ່ນີ້ຮະ? ແນ່ອ້າຍ ສະບາຍດີດູ.
ສະບາຍດີ.
ກິນເຂົ້າບໍ່ຮະ? ເບິ່ງເຂົ້າຕິດມື ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງກິນອັນນີ້? ໂອ້ ທຸກຄົນ ເພິ່ນເອົາອັນໝໍ້ມາກິນເຂົ້າເດ້ນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ນ້ອງວິໄລເອົາໝໍ້ມາກິນເຂົ້າ. ຊິກິນເຂົ້າບໍ່ນີ້ຮະ? ແມ່ເຮັດອີ່ຫຍັງສູ່ກິນນີ້? ອີ່ຫຍັງວະ? ມື້ວານນີ້ກໍຕຳມະເຂືອ ມື້ນີ້ກໍຕຳມະເຂືອອີກ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ກິນເອງເນາະ ແບບຢາກແລ້ວກິນເອງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ວິໄລ ແບບວ່າລາວຫິວແລ້ວລາວກິນເອງແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ່າ ປ່ອຍລາວກິນເລີຍ.
ຈ້ະ.
ຮູ້ຈັກຄວາມເດັກອັດສະລິຍະ ແບບມາຮອດແລ້ວຍົກໝໍ້ລົງມາກິນເອງນະທຸກຄົນ. ເພິ່ນຫິວເຂົ້າ. ແຊບບໍ່ວິໄລ? ແຊບບໍ່? ແມ່ເຮັດແຊບບໍ່? ດຽວອ້າຍ Billy ເມືອເຮືອນ ອ້າຍ Billy ກໍຊິປົ່ນມະເຂືອກິນຄືກັນກັບເຈົ້ານີ້ແຫຼະ. สวัสดีครับ สบายดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Billy อีกแล้วครับ <laughs> วันนี้ Billy จะพาทุกคนไปดูบ้านของน้องวิไลนะครับ บ้านน้องวิไลที่สร้างไป ที่มีผู้ใจบุญนะฮะ สมทบเงินมาสร้างบ้านของน้องวิไล Billy ก็ <laughs> จะพาทุกคนไปดู แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ ແຕ່ວ່າ Billy ກໍຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະເວົ້າພາສາໄທນຳ ພາສາລາວນຳ ປົນກັນ ແຕ່ວ່າກໍເວົ້າບໍ່ຖືກດອກວ່າ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນຟັງເຂົ້າໃຈແດ່ຫັ້ນນະ. ກໍຄືຢ່າດຣາມາອີກແລ້ວເນາະ Billy ເນາະ ແບບ Billy ກໍແບບບາງຄົນກໍເວົ້າໃຫ້ Billy ວ່າ ເອົ້າ ຄືເວົ້າແນວນັ້ນນະ ຄືບໍ່ເວົ້າລາວໄປເລີຍຫັ້ນນະ. ກໍຄືແມ່ນຢູ່ວ່າເຈົ້າເຂົ້າໃຈ ແຕ່ວ່າບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈຜູ້ອື່ນນຳເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວວັນນີ້ Billy ຊິພາໄປເບິ່ງ ແລ້ວກໍຈະໄປຊື້ຂອງ ມື້ນີ້ຈະໄປຊື້ໂຄງຫຼັງຄາ ຄືສັງກະສີ ແລ້ວກະຜ້າກະຈາດມາແອ້ມເນາະ ແລ້ວກະເບິ່ງດຽວເຮົາຈະຊື້ຫຍັງແດ່ Billy ກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເລີຍ ມື້ນີ້ຕ້ອງໄປຖາມຊ່າງກ່ອນ. ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວ Billy ຊິພາຍ່າງໄປເບິ່ງເຮືອນປະ. ຕອນນີ້ຝົນກໍຕົກລົງມາເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຝົນຕົກລົງມາ. ນີ້ບ້ານນ້ອງວິໄລຢູ່ລຸ່ມໝົດເດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຈັກບ້ານຜູ້ໃດເພິ່ນຊິເຮັດໃໝ່. ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວໄດ໋ບ້ານນ້ອງວິໄລທຸກຄົນ ແລ້ວແລ້ວ ລໍແຕ່ໄມ້ກັບສັງກະສີຢ່າງດຽວເລີຍທຸກຄົນ.
โอ้ เรียบร้อยทุกคนแล้วเสร็จสมบูรณ์เลย เนี่ยทุกคน บ้านน้องวิไล เอาสร้างไปใช้เบิดแล้วมื้อนี้ บ่ได้มาบ่
เขาเมื่อกินข้าว
เมื่อกินข้าว โอ้เด้ทุกคนเรียบร้อยบ้านน้องวิไลบัดนี้ ตั้งเสร็จสมบูรณ์เลยทุกคน นี่
เมื่อกินข้าวก็เด้อเอาไปโลดไปโลด
เขาเด็กหน่อยเดี๋ยวไปใช่ซะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่ โอ้ นี่ทุกคนบ้านน้องวิไล หลังใหญ่เลยทุกคนงามเลย อ๋อ ถูกต้องเลยแบบนี้นะอ้อมเอาแต่ครึ่งหนึ่งข้างนี้
เออ
อ้อมเพิ่นสิอ้อมเอาครึ่งหนึ่งข้างนี้แล้วก็จงประตูออกทางนั้นทึกแล้วเพิ่นเฮ็ดนี่ และตรงเนี้ย ปล่อยไว้ให้เป็นระเบียงนั่งอันนี้มันจังถือทุกคนบ่แม่นคือบ้านหลังก่อนเพิ่นไปอ้อมมาเบิดเลย <laughs> เพราะว่า บ่อนเนี่ยเพิ่นเอาไม้ใส่แล้วเฮ็ดระเบียงบ่อนนี้ ถือแหละ ทั้งข้างนี่ Billy จะบ่ให้อ้อมกระจาดตัวนั้นก็บ่ต้องอ้อมกระจาดตัวนี้ก็บ่ต้องอ้อมกระจาดทุกคน อ๋อ เพราะว่าให้อ้อมแต่ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็เป็นทางขึ้นบ่เพิ่นเฮ็ดคันไดบ่บ่นี่คันไดอะเนาะอันนี้เนาะ
โดยเฮ็ดกันได้
โอ้ บ่อนนี้เฮาตีไม้ใส่ตัวหนึงทุกคนแล้วก็ใส่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะ แบบว่าโซ่ๆแน่จักหน่อยหนึงมันจังสิงามทุกคน สร้างเพิ่นเฮ็ดนี่ก็มีฝีมือขนาดได้นี่ เรียบร้อยมีแต่ถ้าซื้อสังกะสีมาอย่างเดียวเนาะ
โดย
ซื้อสังกะสีกับกระจาดบ้านนี่ได้ขึ้นอยู่เลยได้นี่ ประมาณพรุ่งนี้เสร็จครับทุกคนบ้านหลังนี้ พรุ่งนี้เสร็จ โอ้ทุกคนบางที ปะเดี๋ยว Billy จะพาทุกคนไปหาน้องวิไลดีกว่าไม่รู้ว่าเพิ่นจะอยู่บ้านหรือว่าครับทุกคน วิไล วิไลเอ้ย วิไล ไปอาบน้ำบ่ ไปอาบน้ำแล้วไผอยู่ทางเฮือนนี่ บ่มีทุกคน <laughs> วิไลไปอาบน้ำเลยเด้อ ทุกคนเลยตอนนี้วิลลี่มารอน้องวิไลที่บ้านนะฮะน้องวิไลเข้ามาแล้ววิไลพี่ วิไลมาพี่
ไปหน้าก็ยัน
มายืนพี่มายืนหน้าเฮือนจ้ะพี่ มาสบายดีเพื่อนนี่เกิบเฮียบ่เกิบเฮียโอ้โอ้ตัวเล็กอะไรไหนๆๆๆ มายืนพี่ สุดตัวนี้ งามงามสบายดีเพื่อนดู เออสบายดีแบบงามซ่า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 
ตาดู
สบายดีเออ กินแล้วบ่เขานะ บ่จ้าเจ้าโดย ฮะ เราบอกยังวะ จะว่ายัง ว่ายังว่ายัง บ่
ผมไปกระชากผมไปกระชาก ผมไปกระชากผมอันตุชากผมไปกระชาก
เพิ่นอายเพิ่นอายทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้อสังกะสีทุกคนแล้วก็กระจาด มาใส่
ไปนางไป
เห็นบ่เจ้าอยู่นี่เห็นบ่ เออจะไปอาบน้ำบ่หันมาเบิ่งตัวจะคืบเบิ่งตัวจ้ะนี่เบิ่ง คืบหนึ่งสองคืบสามคืบเลยทุกคน50เซนหนึ่งนะมั้งนี่ กระโตนี่มีแต่50เซนหนึ่งได้นี่ <laughs> เออน้องอันนี้น้องวิไลจะไปอาบน้ำอยู่เซ่บ่หันนี่บ่ ฮะ ไปกับไผแน่ ไปกับแม่บ่นานสบายดีอีกแล้ว <laughs> สบายดีอีกแล้ว วิไล ตลกเลยคนน้องวิไลนี่ระวังระวังภาษา Billy เว้าบ่เข้าใจได้ทุกคนบางครั้งก็เข้าใจบางครั้งก็บ่เข้าใจ กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
จะโดนโซ่จะโดน
จะโดยเท่า
กวด
ฮะ
กวด
กวด กวดนี่แปลว่าอะไรวะ เขียด กวดนี่แปลว่าเขียด อ๋อทุกคนก็คือว่าจ้ากวดแปลหมายถึงว่าเขียด <laughs> เออ สิแล้วเลยเฮือนเจ้านี่เฮือนใหม่เจ้าสิแล้วเลยเด้อ เจ้านายจะพาแม่เจ้าขนเครื่องมาอยู่พี่เด้อ เออ แบบว่าเป็นตาแพงนะพี่มันเป็นหูจักความนะเจ้านี่ แก้มน้อยๆนี่ยังติดหนานี่ เบิ่งหั่น เกิบใหม่บ่นี่แม่นบ่เกิบตัวใหม่ตัวไปซื้อมาน่ะแม่นบ่ เออ ไปเมื่อน้ำข่อยไป เมื่อ ไปบ่ไปอยู่ไทยก็สิส่งไปอยู่ไทย <laughs> ไปอย่างเดียวเลยงึกหัวอย่างเดียวเลย จักเขาเอายังงึกหัวอย่างเดียวเลยหัวอีกก็ เพิ่นมีการหัวเลยทุกคน <laughs> บ่หมู่ลายนี่เพิ่นอายนี่ทุกคนเห็นบ่นี่ ที่วิไลอายนี่คือหมู่เพิ่นลายนี่เนาะวิไลเนาะ เขามาเบิ่งเจ้าเฮือนเจ้าบ่ เออไปจะพาเขาขึ้นเฮือนเจ้าไป พูดเฮือนตัวบุญไป ยัง โอ้ยสามคืบนึงทุกคนโตน้องวิไล ปะปะ
ไปก่อน
ปะแปลว่าไปทุกคน ไปเลยนะ แม่มาได้ซักเครื่องบ่แม่นี่ เออสบายดีก่อนสบายดีมันก่อน <laughs> สบายดีมันก่อน เออไปวิไลขึ้นทั้งเฮือน เดี๋ยว Billy คุยกับน้องวิไลเสร็จแล้วก็จะไปซื้อไอ้สังกะสีนะคนหลังคาไปขึ้นเลยตกไหน แน่อ้ายสบายดีดู
สบายดี
กินข้าวบ่ฮะ เบิ่งข้าวติดมือกินข้าวกับหยัง จะเช็ดหยังกินอันนี้ โอ้ทุกคนเพิ่นเอาอันหมอมากินข้าวเลยนี่ทุกคน โอ้น้องวิไลเอาหมอมากินข้าว สิกินข้าวบ่นี่ฮะแม่เฮ็ดอิหยังสุกินนี่ อิหยังวะ มื้อวานนี่ก็ตำมะเขือ มื้อนี้ก็ตำมะเขืออีก
แม่
เอา กินเองเนาะ แบบอยากแบบกินเองแล้วนะทุกคน น้องวิไล แบบว่าเราหิวแล้วเรากินเองแล้วเนาะ
แม่
อย่าปล่อยเรากินเลย
จ้ะ
ฮู้จักความเด็กอัจฉริยะ แบบมาฮอดแล้วยกหม้อลงมากินเองอะนะทุกคน เพิ่นหิวข้าว แซ่บบ่วิไล แซ่บบ่ แม่เฮ็ดแซ่บบ่ ไอเดี๋ยวไอ Billy มื้อเฮือนไอ Billy ก็สิป่นมะเขือกินคือกันกับเจ้านี่แหละ <laughs> ป่นมะเขือ ตำมะเขือกิน ผู้อ้ายได้จะกินอิ่มแหละ
กินแล้ว
มะเขือนี่เอามาแต่สวนพุ่นแหละเนาะ
แม่
อาหารดีเลยคนมะเขือ
โดยไปนะ
เพิ่นว่าหยังก่อน
มาทำเจ้าว่ายังเมื่อกี้นี่ลูก ได้โฮกมันว่า
เออ ยังได้พรม เออ ผ้าห่มยังบ่ทันเอามาให้ได้เนาะ
แม่
เออเบิ่งเสียมาให้ลืมในถุงตัวนั้นจะเบิ่งแล้วมีอยู่บ่ผ้าห่มสีขาวนะ เมื่อว่าเขาออกบ่
มีแหละ
มีพื้นหนึ่งบ่
แม่
เออบัดขึ้นเฮือนจังเอามาให้ใหม่อีกซะ
แม่
มันมีแต่พื้นเดียวได้น่ะเนาะ
แม่
คือบ่เอาออกมาให้วิไลตุ่มก่อนก็ได้ เดี๋ยวบ่ได้แล้วเฮือนจังซื้อขึ้นมาให้ใหม่
ใจละลาย
วิไล
ผู้หอมเรา
บ้านเพิ่นก็สิแล้วนะ นี่แหละอาหารดีๆกับทุกคน เกิบกับ Billy ก็ใส่เกิบมาในเฮือนเลย
ไปเห็นยังนะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินบ่ข้าวจีปาเต้ลืมซื้อข้าวจีปาเต้ไอ Billy มาสวยข้าวจีปาเต้เขาเจ้าปิดเบิดเลย มาปั่นข้าวเบิ่งครับทุกคน เบิ่งปั่นข้าวกินน่ะนะ โถโหจำกินเองเลย แบบว่าเล่าแบบ ว่าเป็นเด็กหน่อยที่หูจักกันเลยเนาะ ซ้ำผู้ใหญ่แบบอยากยังกินเองคือแบบเด็กน้อยในเมืองซ้ำนี่หั่น ยังเฮ็ดยังบ่ทันได้ซ้ำเลย ซ้ำนี่หั่น ส่วนหลายก็เปิดเน็ตเล่นเบิ่งโทรศัพท์หั่นแหละ โอ้โถ กินคำบักใหญ่หนึง เนาะวิไลเนาะ อ้ายผู้หนึ่งไปใช่จ้ะ
ไปดิน
ไปเล่น
แม่ไปดินกับเล่น กระต่าย โล
ชุดนี่ไผซื้อให้ชุดนี่ แม่ซื้อให้บ่
เจ้า อายเสียหาย
<laughs> บ่แม่นมื้อเฮาไปซื้อเซโปนั่นแม่นบ่
ไป แม่
ชุดตัวนี้บ่
แม่
เออ Billy พาน้องไปซื้อชุดนี่ครับวันนั้น เดี๋ยวเบิ่งน้องวิไลกินข้าวก่อนทุกคนจังว่ากันจังไปเบิ่งกันว่าสิไปเบิ่งกันสังกะสีกันทุกคน มันติดหลายบ่คือสิลงคืน กินข้าวนี่บ่สนน้ำไผเลยเนาะ คันกินแล้วบ่สนน้ำไผเลย มีหลายคนเขาเจ้าอยากได้จะไปเป็นลูกไปบ่ไปเป็นลูกเพิ่น บ่วิไล ไปบ่เป็นลูกเขาเจ้า ไปบ่ เขาเจ้าอยากได้เจ้าได้ล่ะป้าเขาติดมือทุกคน โอ้คำบักใหญ่หนึ่งกินจนเบิด โอ้ยวิลึกเลยทุกคน โอ้โธ่
เงียดเอาอะไร
แล้วหิวเข่าเนาะ
เงียดเอา หิวข้าวเหรอ
อิหยังเกาะเงียโดยบ่
เงียดเอาเอ้ย
เงียโดยแปลว่าหยังเกาะหิวเข่า
แม่
อ๋อทุกคนครับ เงียจื้อไว้เด้อทุกคนเงียโดยแปลว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าหิวข้าวแปลเป็นภาษาลาวก็หิวข้าว แงะโดย <laughs> เนาะวิไลเนาะ เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ด I love you ให้อีกบ่ยกขึ้นสูงๆติแหละเออ รู้จักความ ว่าถ้ากินข้าวอิ่มได้ซะเว้าแนวใดเอ่ย
ภาษาเจอ
ฮะ
ภาษาเจอ
ภาษาเจอ
แม่
อิ่มแล้วบ่
แม่
ภาษาเจอนี่แปลเป็นภาษาลาวว่าอิ่มแล้วนี่เห็นบ่ภาษาเจอนี่อิ่มแล้วนี่ <laughs> ภาษาไทยว่าอิ่มแล้ว เหมือนเอาไปไว้เองนะฮะทุกคนเบิ่งพุ่น ตัวหมอได้จะเอาไว้ใช้หมอนี่ แปลว่าหยังเกาะ
ภาษาเฮาไว้
เด้อเด้อหมายความว่าเอาไว้บ่
แม่
โอ้ให้แม่เอาไว้ให้ มานั่งพี่
กูเจ
ยำมาเออ อีหยังแหละเฮ็ดอีหยังแหละนี่ฮะ I love you เออ แบบมันใหญ่เนี่ยมันแฮงจึงรู้จักความกว่านี้เนาะ
แม่
มันบ่ย้านคนเนาะวิไลเนาะแต่เก่าเขาไปบ้านอื่นนี่เด็กน้อยตัวเท่าวิไลเนี่ยนะครับทุกคนเขาจะกลัว Billy นะ Billy เขาจะแบบจะวิ่งหนีอะไรวะเนี่ยกลัวแบบว่า Billy จับนะ <laughs> ว่าเนี่ยอันนี้แบบไม่กลัวเลย มือคือเย็นแต่ว่า เออฮะก็มาแต่อาบน้ำเนาะ
แม่
เย็นแห้งเลยกับตัววิไลนี่ ผู้อ้ายเป็นหยังคือซึงลึงซึงลือ ยังกินข้าวฮะก็อิ่มบ่อยากนอนบ่
บ่แต่เราย่าน
ย่านคอยนี่เออ
แม่
บ่ต้องย่าน <laughs> เออเบิ่งว่าเบิ่งเล่าแบบแปลกๆเราว่าหยังก็ แล้วว่าหยังของหันนี่
มันว่าผิดกัน
ผิดกัน
แม่น
ผิดกันกับไผกับหมู่
ผิดกันกับน้องมัน
กับวิไลนี่
บ่แม่นน้องไอ้ตายอยู่น่ะ
ผู้ชายนะ
แม่น
ผิดกันเรื่องหยัง
อยากน้ำเขา
ย่านขนมกันบ่ อย่าผิดแม่เจ้าเป็นอ้ายเจ้าต้องแพงน้องแม่ บ่ได้ไปสวนบ่บ่ได้ไปเก็บมักพริกเก็บหยังบ่เอ่ยมื้อนี้
ว่าอยู่เพิ่น
อยู่เฮือนซื่อๆเนาะ
แม่น
ไปบ่ไปซื้อสังกะสีนำข่อยข่อยจะพาไป นั่งรถไปนำข่อยไป
อืม
ไปเนาะ มันไปผู้เดียวมันบ่ย้านบ่ย้านนักเนาะ
มันบ่ย้านดอก
เออเดี๋ยวเราสิพามันไปซะ
ไป
สิไปซื้อสังกะสีบ่ได้จะกลับมาผมสั่งไป วิไลสิพาไปซื้อขนมเลยนี่
จำ
วะ <laughs> ไป
คน
ซื้อสังกะสีไปไปขี่รถใหญ่ไปรีบไป นี่ทุกคนได้คนไปนำเลยเอาน้องวิไลไปนำ ไปใช้เอาเกิบนี่
สับกับสับกับ
นี่เกิบนี่ใช้เอา ลง จากบ้านมันก่อนทุกคน เช็ดลงมา เอาน้องวิไลไปนำทุกคนไปเลือกสังกะสีไปซื้อนะนำ ปะ ไปเจ้าผู้เดียวอะไรไป เจ้าเป็นผู้ใหญ่ไปเลือกเบิ่งสังกะสีงานเจ้า <laughs> เดี๋ยวทุกคนบ้านน้องวิไลเดี๋ยววิลีไปซื้อของก่อนพาน้องวิไลไปก่อนเด้อทุกคน เอ้า คือว่าหลอกรถวะ ปะ จากขนมปะ เอ๊บลงมา <laughs> ไป โอ้เสียโอ้ เมารถวะฝนตกทุกคนไปทางพี่ไปทางพี่ กินขนมตัวใด วิไล ขนมเจ้าไหมจ๊ะ ใช่ว่าขนมเป็นจกนะวะ จากกินขนมยังแหละ วิไล มาพี่มาพี่ไปยังเขามาไหนพี่เบิ่งยังไงไหม นี่ ขนมตัวนี้เอาป่ะนี่ วิไลนี่ นี่ขนมไหนไหมจ๊ะ นี่ขนมไดโนเสาร์เนาะ เจ๊ชบหนึ่งเท่าไรนี่นะ
จะได้ฮะ
ขนมไดโนเสาร์นี่ ดึงเลยบ่นี่
โซดาเก็บแก๊สโอ้โหเขาไปจี้กันเถอะ
ดึงเลยบ่นี่เจ๊ อ่ะ บ่ ถ่ายนี่นอกไป ถ่ายนี่แหละถ่ายนี่แหละกองแกะให้นะฮะ กองสบายดีด้วย
สบายดี
เออตากล่องเนาะ แกะขนมเพื่อนก่อนเดี๋ยววิลลี่จะไปสั่งสังกะสีกับกระจาดทุกคนเดี๋ยวให้น้องวิไลกินขนมถ่า เบิ่งกินน้ำกันดูเฮา ฮะ ตัวนี้ให้ไอ้ป้องถือไปให้เด้อ แซ่บไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่เคยได้กินขนมแซ่บๆเราอะมากินน้ำกันเฮาแบ่งไอ้ Billy กินน้ำเด้อ นี่ทุกคน ฝนก็ตกลงมาโอ้ย สิให้ซื้อกระจาดซื้อสังกะสีอะไรทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว Billy ซื้อกระจาดซื้อสังกะสีซื้อหยังก่อนเดี๋ยวจังพาน้องวิไลไปฮอดเฮือนและ Billy จังสิได้ถ่ายอีกเทื่อนึงทุกคนตอนนี้ก็ซื้อขนมให้น้องวิไลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิเบิ่งของอุปกรณ์การสร้างบ้านก่อนเนาะทุกคนเนาะ24แผ่น ยาว3เมตร เจ้าก็บอกแล้วติ ทุกคนเดี๋ยว Billy ไปจัดการเรื่องสังกะสีก่อนนะทุกคน เอากินเบิดท้องแตกได้ <laughs> ท้องแตกได้วิไล ป้าโถแซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> บ่ปากเลย <laughs> พูดไม่ได้กินก่อนเนาะน้องวิไลเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปหาน้องวิไลก่อนทุกคน วิไลอยู่ในบ้าน ฝนตก โอ้ย เยย เยย แกะขนมเลยเนาะ
สบายดี
ให้อ้ายกินแล้วบ่ เอื่อยเพิ่นดังไพ่เด้อเด้อขอบใจเอื่อยขอบใจเอื่อยเพิ่นดังไพ่
นึ่งข้าว
แม่งยังน่ะ
ไม่ยังก็ว่าเลย
จุจี้
เราทำพูก
ผูก หนึ่งเข่าบ้างนี่ทุกคนวิธีเพิ่นหนึ่งเข่าเห็นบ่เป็นตาย้านแน่มันมีกระไม้นี่ <laughs> ดังไพ่ใช่ไหมเลย
อายบ่ให้
เบิ้งขอแน่นี่ขนมนี่แบ่งกันกิน บ่ซื้อให้ได้ ให้อ้ายดูให้อ้ายดู ให้อ้ายเร็วๆให้อ้ายผู้นั้นพร้อม หัวจักแบ่งกันให้แม่พร้อมทงนึง หยอก <laughs> เอาให้แม่ดูให้แม่ดู <laughs> เบิ้งหันเบิ้งหัน เอาให้แม่บ่นี่ฮะ <laughs> หัวจักความเลยเนาะ วิไล วิไล วิไล
อำลับ
หอมแก้มแม่ดู
มันเอาไม่เฮานี่คือ มันเอาไม่เฮานี่คือเฮา
หอม หอมหอม
เฮาไม่เฮาคือ
เป๊ปซี่ได้ตัวนะ
เอาไม่เฮา
เอาหอมหอมแม่หอมแม่เอาหอมแม่ดู
เอาไม่เฮาไม่เฮาคือ
หอมหอมหอม
โอ้
<laughs> หอมหอม กินเป๊ปซี่บ่ ท้องแตกเด้อ ไปมาหันไปซื้อเครื่อง บ่ย่านคนเลยบ่ย่านเลยเนาะ ตั้งบ่ย่านไผเลยจากดีวิไลนี่ทุกคน
ฮอตลาดมันบ่ได้ให้เลยบ่
บ่ ฮอดตลาดนี่ฮอดนี่
งวด
ยังให้แม่กิน เพิ่นว่าหยังก่อไม่ง่วยบ่ อายได้สอายได้อายได้นี่อายทางหลังให้อายกินน้ำ <laughs> อายทางหลังนี่
อาย
โอนอายนะ นาย
อาย
ให้อายกินน้ำแน่ทางหลังนั่น
พวกนั้นวัตถุแค่มันเนาะ
<laughs>
เว้ยมองอะไร
เดี๋ยวยังนะว่าอายบ่ทุกแขว แล้วบ่ให้กิน
แมน
โอ้ยวิไลเอ้ย
โอ้ยเวลาเลย
อายบ่ทุกแขวบ่ให้กินจอกนี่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  เห็นไหม เห็นจะจอกนี่ ไป
เดี๋ยวนะไอ้ใต้เนี่ย
เห็นใช่ ว่าเอาอายก้อนพวกนี้กินก้อน จะพวกนั้นเดี๋ยว เออกิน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 หมด เออกินน้ำกันแบ่งกันกินเออ เวลาเงินให้อีกด้วยน้อยหนึ่งนะ ร่วมจอกอ่ะ เห็นไหมอีกน้อยหนึ่งขอจะกินเห็นไหม เห็นไหม แปะ แปะไปว่ายัง แน่แน่เกาจานเนี่ยไหนวิไล เกาจานเห็นไหมคนกัน แปะคนนะ มากินนะกี่ที่น่ากินนะจะหน่อยนี่ เอาเย็นมาอีกน้อยหนึ่งหันไป เออเย็นมาเย็นมา โอ้ยน้อยก็น้อยอลีเว้ย แปะแปะแล้วพ่อเอาแบ่งกันกิน เกลือจะให้ซ้ำนั่นกี่ที่อลีบองเลย นี่ทุกคนมากับตะกล่องกี่ที่อลี โอ้ยน้องวิไล แปะแล้วพ่อเนาะอะไร
แม่
เบื้องที่ทุกคน ลินให้ Billy แค่นิดเดียวเองแปะเพิ่นว่าพ่อเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นว่าหยังก่อน
ไปกับวันที่ ไปกับวันที่วันยาย
<laughs> ดีแล้วอันนี้ วิไล ฝนตกมาเนี่ยสิเมื่อก่อนเด้อ นี่บ้าพี่ว่าทั้งพี่ว่าทั้งพี่ว่าก็เพิ่นนี่สิเมื่อก่อนเด้อเอามาพี่เป็นสิน่ะหยุด หยุดหยุดขึ้นเอามาฟ้าน่ะ
รู้อ่ะ
<laughs> บ่เว้านำ
ไปเกาตัว
ขนมมาขึ้น <laughs> มาขึ้นขนมนี่หยอกกันทุกคนหยอกกัน สิเมื่อก่อนเด้อ
รู้อ่ะ
อยากได้บ่นี่ขนมนี่อยากได้บ่
ก็จ้า
ฮะเพิ่นว่าจังก่อน
อยากเขียนมันบ่
ยากบ่นี่ฮะวิไล เขียดเลยคนเขียดเลยเอาเอาเอา
นี่ว่าอะไร
เอา เขียดเลยนะ <laughs> เขียดแล้ว นี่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 เมื่อกันเด้อ เมื่อกันเด้อ
ไป
Billy สิกลับเลยทุกคนฝนตกเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาหาน้องวิไลใหม่มื้อนี้ครับเพราะว่าฝนตกลิ้น
จ้า
ยามเมื่อยาก เพิ่นว่าหยังก็งวยแยะงวยแยะแปลว่าได้เอ่ย
กินหมด
โอ้ยตัวน้อยๆกินแบบสี่มื้อก็ท้องแตกตัวเนาะ เออทุกคน
ไปไปขอบใจเด้อ
นี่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 ขนมเจ้านี่นี่ นี่นี่นี่ของเจ้านี่ ให้ <laughs> เยอะเยอะเยอะจะซื้อให้ไหมปะปะเจียงขนมปะ ปะ ไปซื้อไหมปะ
ทีเลย
ไป <laughs> ได้ขนมแล้วประสนนะทุกคนโอเคโอเคเอาเมื่อกันไอ้สบายดีนะ อันนี้ได้สบายดี
ตะ
วิไล
ตะสบายดี
สบายดีนายนาย
สบายดีขอบใจหลายๆ
เออคันไหนขนมแล้วประสนนะทุกคน เมื่อก็ได้ไงฝนตกแล้ว
ขอบใจ
สบายดี
หลายๆ
ได้ขนมแล้วซ้ำลิงได้กล้วยทุกคน